วัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะก็อยู่กับแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์นะคะป.6 เล่ม1นะคะ อีกเช่นเคยค่ะ เราจะมาทำกันนะคะในหน้าที่124 กันต่อนะคะคำถามนะคะ ตอบคำถามโดยใช้ข้อมูลจากแบบของสะพานค่ะนะเขาให้มาตราส่วนว่า1เซนนะคะ เท่ากับ 25 เมตรนะ แล้วเขาจะมีลักษณะของตีนสะพานนะคะ ตรงนี้นะ 8.5 เซน ตัวกลางของสะพานนะคะ 13.5 และอีกฝั่งหนึ่งนะคะคือ 8.5 เซนเหมือนกันค่ะ ข้อที่ 1 เสาต้นที่ 2 ค่ะนะคะ เสาต้นที่2นะคะ กับเสาต้นที่ 3 ห่างกันกี่เมตร ห่างกันกี่เมตรนั่นเองค่ะนะทำไงเอ่ย อันนี้คือเสาต้นที่อะไรเอ่ย เสาต้นที่ 1 ถูกไหม ขอโทษค่ะ ขอโทษนะ เสาต้นที่ 1 อยู่ตรงนี้ค่ะ เสาต้นที่ 1 นะ ต้นที่ 2 ค่ะ ต้นที่ 3 และต้นที่ 4 ค่ะ นับแบบนี้นะจ๊ะ นะ เขาถามว่าเสาต้นที่ 2 คือต้นนี้นะ เสาต้นที่ 2 คือต้นนี้นะ นี่ ห่างจากเสาต้นที่ 3 ต้นนี้กี่เมตร เราดูจากภาพนะคะว่ามันห่างกัน 13.5 เซน ถูกไหม เราก็ต้องใช้มาตราส่วนนะคะ ในการทำจากเซนนะ ให้เป็นเมตรด้วยนั่นเองค่ะ อ่ะ เราตอบนะ จากภาพนะคะ เสาต้นที่ 2 กับเสาต้นที่ 3 ห่างกันเท่าไหร่คะ 13.5 เซนติเมตร ตรงนี้นะ ต่อไปค่ะ เราเทียบมาตราส่วนกันต่อเลย จะได้ 1 อะไรเอ่ย 1 เซนเนี่ย เท่ากับ 25 เมตรนะคะ จากตรงไหน เขากำหนดมาให้แหละนะ นี่ไง เขากำหนดให้มาตรงนี้นะ ต่อไปค่ะ เราก็เอาอะไรเอ่ย นะ เอา 13.5 เนี่ย คูณนะคะ ฝั่งที่เป็น 1 เซนนะ เซนติเมตรค่ะ ต่อด้วยเอา 13.5 เนี่ย เช่นเดียวกัน คูณฝั่งที่เป็น 25 เมตรแบบนี้ด้วย คูณทั้งสองฝั่งค่ะ นะ ขอขยับนะ ดังนั้นคูณ 13.5 คูณ 1 ก็ได้ 13.5 เซนติเมตร ต่ออะไรเอ่ย ตรงนี้ค่ะนะ ก็ตั้งคูณนะคะ 135 เดี๋ยวค่อยใส่ทศนิยมกันทีหลังนะคะ 5 5 25 ใส่ 5 ทด 2 ค่ะ 5 3 15 15 บวก 2 เป็น 17 นะคะ ทด 1 5 1 5 บวก 1 เป็น 6 ค่ะ ใส่ 0 ก่อนนะ 2 5 10 ใส่ 0 ทด 1 ค่ะ 2 3 6 บวก 1 เป็น 7 แล้วก็ 2 1 2 นะคะ เสร็จแล้วเราทำไมเอ่ย เราก็มาบวกกัน ได้ 5 ได้ 7 6 บวก 7 ได้ 13 ทด 1 นะคะ ใส่ 3 แบบนี้ค่ะ ทศนิยมกี่ตำแหน่งดูดีๆนะคะ ทศนิยมกี่ตำแหน่ง 1 ตำแหน่งเท่านั้น ดังนั้นเราก็ใส่ 1 ตำแหน่งอย่างนี้ แล้วก็จุดแบบนี้ค่ะนะ นับ 1 ตำแหน่งใส่จุดแบบนี้ ดังนั้นคำตอบคือ 337.5 นะคะ ได้เป็น 337.5 หน่วยเป็นเมตรค่ะ แบบนี้นะ ขออนุญาตลบที่เราทดกันนะ ต่อไป ดังนั้นทำไมเอ่ย เสร็จแล้ว ดังนั้น เสา ต้นที่ 2 กับ เสา ต้นที่ 3 ห่างกัน 337.5 เมตรค่ะ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ เรามาต่อข้อที่ 2 กันค่ะ ข้อที่ 2 เขาถามว่าสะพานยาวกี่เมตร ก่อนอื่นมาดูตรงสะพานตรงนี้นะ ในรูปสะพาน สะพานยาวกี่เมตรนะคะ นะ เราก็ต้องทำไมนะคะ นะ เอาความยาวของสะพานเนี่ยทั้งหมดเนี่ยมาบวกกัน ก็เอา 8.5 บวกกับ 13.5 บวกกับ 8.5 ก็จะได้เป็นความยาวของสะพานนะคะ นะ อันนี้เป็นเซนก่อนเนาะ แล้วค่อยแปลงเป็นเมตรถูกไหมล่ะนะคะ ตอบนะ เขียนตอบก่อนนะคะ ตอบนะ จากภาพสะพานยาว มีอะไรบ้างนะ 8.5 บวก 13.5 8.5 บวก 13.5 บวกกับ 8.5 นะคะ เท่ากับ การบวกนะคะ นะ ครูบวกให้ดูนะ 8.5 ตั้งจุดให้มันตรงกันนะ 13.5 บวกกับ 8.5 แบบนี้ บวกกัน 5 บวกกัน 3 ครั้งได้ 15 ทด 1 นะจ๊ะ นะ 1 บวก 8 เป็น 9 9 บวก 3 เป็น 12 12 บวก 8 เป็น 20 ใส่ 0 ทด 2 จ้ะ ทันนะ 2 บวก 1 เป็น 3 ค่ะ นั้นเป็น 30.5 ใส่ 30.5 หน่วยเรายังเป็นเซนติเมตรอยู่ ถูกไหม เพราะว่าในโจทย์เขาให้เป็นเซนติเมตรมานะคะ สมจุด ต่อมาค่ะ เราก็จะมาเทียบ มาตราส่วนกัน จะได้เรารู้ว่า1เท่าไหร่เอ่ย มาตราส่วนตรงนี้ค่ะ นี่ตรงนี้นะ1เซนติเมตรเท่ากับ25เมตรเราเขียนก่อนนะว่า1เซนติเมตร นะคะ ต่อ25เมตร เท่ากับเราเอา 30.5 คูณทั้ง1เซนติเมตรกับ25เมตรนะ ก็จะเป็น 30.5 คูณ1เซนติเมตร ต่อด้วยอะไรคะ 30.5 คูณกับอะไรคะ25เมตรแบบนี้ และแล้วเราก็จะได้เป็น 30.5 คูณ 1 ได้เป็น 30.5 เซนติเมตร ต่อด้วยอะไร 30.5 คูณ 25 อ่ะ มา เรามาคูณพร้อมๆกันนะคะ เดี๋ยวค่อยใส่จุดทีหลังนะ ขอเป็น 305 คูณ 25 นะทุกคน ป่าน้องๆนะ 5 5 25 ใส่ 5 ทด 2 ค่ะ 5 คูณ 0 ได้ 0 บวกอีก 2 นะจ๊ะ 5 35 ค่ะทศนิยม ใส่ 0 นะคะ หลักหน่วยคูณหลัก 10 ค่ะ 2 50 ใส่ 0 ทด 1 นะคะ 2 1 2 อีกรอบนึงนะ 2 50 ใส่ 0 ทด 1 2 คูณ 0 ได้ 0 บวกอีก 1 ค่ะ 2 3 6 ค่ะ แบบนี้ แล้วเราก็มาบวกกัน ก็จะได้เป็นอันนี้ 5 อันนี้ 2 อันนี้ 6 แล้วก็ 7 ค่ะทศนิยมกี่ตำแหน่งน้องย้ายไปดูค่ะ 1 ตำแหน่งนั้นใส่ 1 ตำแหน่งนี้เติมจุดตรงนี้นะ โอเค ตอบ 762.5 762.5 นะคะ เราก็มาเขียนต่อตรงนี้ 762.5 เมตรค่ะ เสร็จแล้ว เพราะเขาถามเป็นเมตรเนี่ยนะเห็นไหม เราก็ดังนั้นอันนี้ นะคะ ดังนั้นอันนี้พี่จะมีคิด ทดให้น้องๆดูว่ามันคิดยังไงนะคะ ฝึกการคูณไปด้วยนะ ฝึกการคูณทศนิยมไปด้วยอะ ดังนั้นอะไรเอ่ย สะพานยาว เท่าไหร่คะ 762.5 762.5 เมตรค่ะ เสร็จแล้วค่ะ